ให้พี่นั่งสมาธิสวดมนต์ท่านอยากให้พี่ปฏิบัติตลอด อยากให้พี่ปฏิบัติตลอดค่ะ
อืม
จ้า
ก็ดีเนาะ
นั่นไอ้นี่มาตามไหมนิมิตจ้ะ
อืมอืม
จ้ะรอบที่สองแล้วค่ะ
แล้วรอบนี้มาทำอะไรนะพี่นะ
รอบนี้พี่มาแก้บน
เดี๋ยวผมถือเอาใหม่ผมถือเองไม่ต้องไม่เอาไม่ใส่เดี๋ยวจะลืมเหมือนเมื่อวันนั้นเอาใหม่
ใจไหมเหรอ ไม่เริ่มใส่มา
มาทำอะไรไม่ใส่เอามาทำอะไรเดี๋ยวผมถือเอง
ไม่ใส่เดี๋ยวลืม <laughs> พี่มาแก้บน
ที่บนมาบนรอบก่อนนั่นเหรอหรือว่ายังไง
บนไม่ใช่
หรือว่าบน
พี่หมูบนกับพี่หมู
อ๋อบนกับพี่หมูไว้
จ้ะพี่หมูว่าอย่างนี้ตอนแรกพี่มีอาการปวดหัวพี่ปวดหัวมากเลยไม่ว่าเป็นพระวันโกนพี่จะปวดหัวมากเลยอยู่จนไม่ได้เลยอ่ะมันมีหัวบีบบีบพี่บายนี่พี่ก็เลยบอกพี่หมูบอกปู่ช่วยหน่อยให้ลูกหายปวดหัวลูกทรมานมากเลยปู่ก็เลยช่วยหายปวดหัวเลยพี่ก็เลยมาแก้บนกับผลไม้แล้วก็น้อมรำถวาย
อืม มาแก้บนหายปวดหัว ปวดกี่วันเนี่ยมันขนาดมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักเลยปวดบีบๆเลยน้องปวดพี่บีบๆเลยเหมือนพี่โดนของอ่ะ เหมือนพี่โดนของ
ไปโดนของที่ไหนอีก
ไม่รู้เพราะว่าพี่ไม่ได้ไปตูจุดเพราะว่ามันเหมือนมีของอะไรอะลมพัดลมเพน้อง
อ๋อลมพัดลมเพ
ใช่น้องมันมีลมพัดลมเพได้หมดน้องเพราะว่าพี่เซนเยอะพี่พูดตรงว่าพี่เซนเยอะ
แล้ว แล้วบนอะไรไว้ที่มาแก้เนี่ย
พี่บนผลไม้
ผลไม้
กับ ดอกบัว9 ดอก
อืม
แล้วก็น้อมรำถวาย แล้วก็ย่าศรีประภาให้พี่รำอีกถวายหนึ่งพี่ก็รำไปแล้วค่ะ
อ่า ครับ